Commart Crazy Offer มันจะมี offer อะไร crazy หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าแต่ดูรู้สึกว่าไม่ไหวนะ ตั้งแต่โควิดมานี่คือครั้งแรกเลยแหละที่มา Commart อันนี้จริงๆคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดูของหรืออะไรเลยนะ สาเหตุจริงๆคือเรามา ทดสอบไมค์ฮะ Prism Cap นี่มันก็คือ ที่จริงมันก็คือ Keycap Pudding อันนี้ก็อยู่ใน IT City นะคะ แล้วก็ตามเดิมฮะ มีเก้าอี้ gaming ใครอยากลองนั่งเก้าอี้รุ่นไหนดูว่าตัวไหนเหมาะกับเราก็เนี่ยแหละนึกว่า
อ้าวไม่ใช่ว่ะ
Commart เป็นที่ที่ มีเก้าอี้ให้ลองนั่งเก้าอี้ gaming ให้ลองนั่งเยอะที่สุดแล้วล่ะ แต่ถ้าใครสนใจพวกเก้าอี้ออฟฟิศหรืออะไรแบบนี้ก็คงต้องไป ลองตามโชว์รูมค่ะแต่ละแบรนด์ดูเนาะ เฮ้ย ชอบอะเคสเฮ้ยนึกว่าลายนี้สวย
1,990
เห็น Logitech MX Master 3S เรารู้สึกแบบว่าอยากให้ MX Master 3 ที่มีอยู่มันพังจังเลย แต่ก็ใช้งานมาได้แค่ปีเดียวเองนะ เรียกว่าอะไรนะ UPS สำหรับคอม 850 วัตต์
มีค่ะเป็นของ Powertech Corsair หรือเปล่าคะ
มันควรเป็นรุ่นไหนอะครับ
หรือว่าเป็นของยี่ห้ออื่น
ทำไม
ทำไมต้องถามยี่ห้อ
ต้อง
power supply
ทำไมต้องถามยี่ห้อ power supply
อ๋ อเพราะว่าเหมือนมาตอนเนี้ยมันจะมี power supply บางรุ่นนะครับ
อ่ะฮะ
มันจะซ้ำ เป็นเกือบทุกแบรนด์เลยครับก็คือ
อ่ะฮะ
มันจะมี PFC เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือไอ้ PFC เนี่ยคือการดึงกระแสสูงของตัว power supply อะครับแล้วมันจะทำให้
อ่ะฮะ
แรงดันนะครับของอันนั้นมันตกทำให้สำรองไฟไม่ได้มัน
อ่าฮะ
จะเกี่ยวข้องกับการความแข็งแรงของสัญญาณนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งบางตัวถ้าแบบเขาไม่ได้ออกแบบวงจรอะไรมาดีไปเนี้ย
อ่าฮะ
มันก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลทำให้สำรองไฟไม่ได้ อันเนี้ย
ราคาการ์ดจอ
ยี่ห้ออะไรครับ
Zotac นะครับ
เราคิดว่าเราคงไม่ถามอ่ะเราคงดูตามราคาป้ายดีกว่าเพราะเราคิดว่า
ใช่
Zotac
ทั้งงานมันก็คงไม่หนีกันมั้งโหยคุณ
6,900 แล้วถ้าเป็นสาม ฮะ
3060 15,000 3060 Ti เกือบ20,000นี่คือราคามันลงมาแล้วนะเนี่ย
อ่า
จำแรมตอนนั้นที่เราซื้อไม่ได้แต่คิดว่าแรมก็ราคาเดิมๆนะของ Corsair
อืม
32 กิก ก็ 4,400 16 กิก 2,500รู้สึกว่าราคาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ปรินเตอร์สวยๆหมดเลยอ่ะคุณชอบ HP ตัวนี้สวยแต่สเปคอะไรนี่ไม่รู้อ่ะ
Inkjet ไม่รู้วะ จะดูจออะไรไหม
จออะไรอ่ะคุณอย่าดูดูแล้วมันก็อยากได้นะถ้าเป็นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วใช่ป่ะเวลามางาน Commart เราก็คงจะมาเกาะบูธโน้ตบุ๊ก แต่ตอนนี้เราเป็นโคตรสาย PC เต็มตัวแล้วอ่ะ
หืม
ไออันเนี้ยของ IT City Brand Accessory นึกว่าโลโก้เขาน่ารักดีนะ
เออ
เออ feeling เดินเข้ามาแล้วนึกถึง Power Buy มะ
เออ
มาแชร์
ไม่รู้ใครเป็นคน initiate ทำอีก
ใครๆก็มาแชร์กลุ่มจัดโต๊ะคอมก็มาแชร์ค่ะนาฬิกา เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันราคา1,500เองอะ
ใช่มีรุ่นใหม่มา
ไงหาจอทีวี HDR ไหมจ๊ะ นี่บอกตามตรงว่า กระเป๋าตังกระเป๋าอะไรดิฉันก็ไม่ได้ออกมาเลยค่ะมาตัวเปล่าจ้า ถือกล้องออกมาอย่างเดียว คือตั้งใจเต็มที่ว่าฉันจะไม่เสียตังค์
อะไรคือคลาเคน
คลาเคน
อ๋อทำเหมือง
ร้านอ๋อ รับจัดเหล็กเออจริงเหรอ
ทำเหมืองเลยเออ เนี่ยแถม Elgato
เฮ้ยสีมันเหมาะกันมาก
แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่ของการอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ Commart เขายังมีราคาหลังบ้านกันอยู่หรือเปล่า อ๋อแต่ทุกอันทุกร้านเขาก็จะมีเหมือนแบบ มีโปรกับ Lazada แต่หนูว่าอันเนี้ยปริ้นมาแบบเนี้ยแสดงว่า Lazada เขามาทำกับอันนี้
อืม
อารมณ์เหมือนแบบเวลาเหมือนพวกแบงค์มาทำโปรโมชั่นนะแต่นี่ก็เป็น Lazada แทน
ไอ้นี่ดูดีกว่า Stream Deck อีก
ก็ขึ้นอยู่กับราคาเท่าไหร่ไง
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยไลฟ์ไอ้นี่ปะ Nexus
เออ ขอสอบถามอันนี้เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 9,900 ค่ะ
อย่างที่นุชเดาอะยังไงมันหมื่น up อยู่แล้วอะอันนี้ 9,900 คือนุชมีความชอบที่มันไอเนี่ย
แต่ว่าดูดีมากเลย เป็น knob อะ
ลดเยอะด้วยนะคะ
มี knob นุชชอบ knob ขอดู
จากราคาเต็ม 14,000
ใช่ดูแลหน้าตาเนี้ยยังไง14,000แน่ๆ
แล้วปุ่มพวกนี้มันเซตอะไรได้บ้าง
เป็นเสียง sound อะค่ะ
อันนี้ของแบรนด์
แต่
จะเป็นแบบ
Evermedia
จอไม่ touch ใช่ไหมต้องกด
จอได้ครับได้ค่ะ
touch ได้เหรอ
เราสามารถเซตเพิ่มในช่องในจอได้
อ๋อจอ touch screen ได้ด้วย
เฮ้ยจอชัดด้วยนะ
เนี่ยก็คือเป็น touch screen แต่ว่าจะหน่วงๆหน่อย
อ๋อ XLR ตัวนึงแต่มันได้ไมค์ตัวเดียว
เนี่ยคือปุ่มนี้ก็ใช้แฮม soundboard อย่างนี้เขาเซต
เหมือน Go XLR เออเหมือน
เขาเซตไว้ตรงนี้แหละ
Go XLR
แล้วก็อันนี้มอนิเตอร์แล้วก็ใช้เลื่อนไถเอาอย่างนี้
ชอบ
แต่ว่าเพียงแค่โอกาสอุบัติเหตุกดผิดกับมันจะหนืดหน้าจอมันจะหนืดหน่อยคุณลองกดดูดิจะรู้สึกได้ว่า
ไม่ก็เหมือนหน้าจอ LCD บนรถแหละ
มันจะมีความหน่วงระดับหนึ่ง
มันก็ต้องตามนั้นคุณจะเอาอะไรมากคุณไม่ได้ใช้กดเล่นตลอดเวลาดีหว่า
ไม่แต่คือมันก็มิวง่ายดี
ชอบเออทำไมตัวนี้ไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเลยอ่ะ
ทำไมคุณไม่ดูตัวนี้ตอนแรก
มันเพิ่งมาหรือเปล่า
มีแบบเศษเสี้ยวที่แบบ
ยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยอ่ะ
จริงๆผมว่าโอเคนะจริงๆอันนี้แบบ กำลังดีอ่ะปุ่มมันไม่ต้องเยอะเกินไง
ราคาเท่าๆกับ Go XLR Mini Preamp เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวต้องหาสเปคในเน็ตแล้วล่ะ
ใช่ใช่
กล้องซ้ายคืออันนี้กล้องขวาคืออันนี้
รู้เลยว่าชัดต่างกัน
โหไซส์กล้องก็ต่างกันละ
จริงๆดูดีกว่า Stream Deck อีกในความคิดเห็นผมนะ
โอ้โหราคาคุณราคาเต็ม15,000
เอาแต่นี่มันเหลือ 9,000 ไงถ้า Stream Deck เท่าไหร่ก็ 6,000 กว่า
5,000คุณอย่ามาเทียบกันอย่างนี้สิ
ไม่แล้ว Stream Deck ก็ไม่
ใจร้ายเก้าอี้ตัวนี้สวย
เออ
แต่หนูไม่รู้ว่าเก้าอี้แบบนี้มันจะนั่งสบายหรือเปล่าอ่ะ
ผมว่าเสร็จแมวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย มันก็อาจจะเสร็จแมวแต่พวกเนี้ยไอ้พวกที่เป็นเมสอย่างเงี้ยแมวจะลับเล็บไม่ค่อยได้นะคุณ
ก็ลองดูดิลองนั่งดู
ไม่ใช่ว่าแมวจะลับเล็บมิแต่มันจะไม่ได้สบายนุ่มไง
อืม
แต่ว่ามันจะทนไอเนี้ยมันจะทนแมวลับเล็บอะเข้าใจปะ
เออผมว่าที่รองคอเนี้ยสวยกำลังดี
แต่ไม่ดีไม่พอดีคอนุชคือมันไม่พอดีคอนุชอะนุชต้องยืดคออะมันถึงจะพอดีคอ คือนุชอะกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นเก้าอี้ตัวต่อไปอะนุชอยากได้ mesh ทั้งเบาะทั้งที่พิงอะมีคนเขาบอกว่า mesh อะทนแมวมากกว่า ตรงปลายด้านเนี้ยเขาหนุนโฟมให้ ก็ให้มันไม่เจ็บ มันใหญ่เกินไปสำหรับเราอยู่ดีจ้า
ครับโอเคครับ ครับ
Home sweet home
คุณต้องไปดูด้านหน้า
อ้าวเหรอ
ดูเนี่ยอ้อมไปดูข้างหน้าดิสวย
เข้าใจเข้าใจแต่อันนี้คือเขาไอ้นี่ไงเขา DIY อ่ะ
เออ
เขียนสวยไอ้พวกนี้คือเขาเป็นสติกเกอร์หรือเขาวาดเอาอะคุณ
ไม่รู้อย่าเอานิ้วแตะสิ
เฮ้ยวาด paint จริง
เออ อ่ะคุณต้องเอา
แล้วอย่างนี้เขา paint ยังไงที่ฟอนต์มันเหมือนวะ ไอ้ งามชอบ ให้ feeling แบบตี่จู ไม่ให้ตี่จูดิศาลเจ้าวะ
แต่ว่ามันจะไหม้มันจะไหม้ไหม
จะไม่ตุ๊กตาไหมเหรอ ตุ๊กตาก็ต้องไม่ไวไฟดิเล่นได้ต้องไม่เขาจัดโชว์เฉยๆ อย่าคิดมาก เขาน่าจะติดนะว่าแบบartist ที่ทำอันเนี้ยอะไรโดยใคร เฮ้ยข้างบนมีมือออกมา เฮ้ยคุณสัตว์ข้างบน มือออกมาจับเมาส์ศาลพระภูมิอ่ะ
เนี่ยคุณ
ศาลตายายเอามือมาจับเมาส์
อันนี้ก็สวย
อันนี้ cyberpunk เปล่า
Borderland
อ๋อ Borderlands เหรอ เห็นสีเหลืองตอนแรกนึกว่า cyberpunk อันนี้เขา DIY เป็น RO เฮ้ยแต่เฮ้ย อย่าว่างั้น มันน่ารักนะ เฮ้ยเขาน่าจะแปะชื่อ artist เอาไว้อ่ะ เฮ้ย Wacom ก็ถ้าใครอยากรู้ราคาก็ตามนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะทำไมราคาข้างบนกับข้างล่างมันไม่เท่ากันน่ะ
ตอนแรกลดเหลือเท่านั้นครับ แล้วก็ลดอีกครับ
ลดแล้วก็ลดอีก
ใช่
เดี๋ยวนะ 1990เนี่ยมันมาจากตัวไหน มาจาก 10M
จากInto Us
อ๋อ ตัวนี้เลยเหรอ จากตัวนี้ มันอ่านว่าอะไรนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน
Into Us ครับ
Into Us ก็คือ Into Us Size S ใช่ไหมคะ คือเหลือ 1990 ตัวนี้มัน
นี่ไงออฟฟิศ
ตัวนี้เพิ่งปรับราคาใหม่ครับ
เออเดี๋ยวขอดูก่อนจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนซื้อไปเท่าไหร่ไง1,813 บาท
เฮ้ย ไม่ใช่พันต้นๆเหรอ
1,790เออว่า แล้วคุณต้องซื้ออะไรไหมที่รองเมาส์ยังไม่ได้ดูเลย
ฮะ
ที่รองเมาส์
นั่นมันของคุณไม่ใช่ของโน้ต
หมายถึงมาซื้อที่รองเมาส์อะเจ๋งปะล่ะ
ของโน้ตโอเค ก็ตรงแบรนด์ accessory ของ IT City เมื่อกี้ไง AIT อ่ะ
คือทุกคนมา Commart จะซื้อเงินกูมาซื้อที่รอง ดูเป็นของมีมูลค่ามาก
เนี่ ยมีอีกเรื่องหนึ่งเวลาอยากดูจอว่ามัน flicker ไหมนุชว่านะ เปิดมือถือถ่ายวิดีโออ่ะ ไม่ต้องถ่ายจริงหรอกแค่เปิดโหมดวิดีโอแล้วลองดูไว้ว่าจอไหนไม่ flick จอไหน flick ตัดทิ้งเลยจ้า
แล้วคุณจะไปดูพวก Elgato อะไรไหมล่ะ
ดูแล้วจะซื้ออะไรอ่ะ ดูก็เสียตังค์นะ เออ รู้สึกเดี๋ยวนี้เป็นบูธแบรนด์โน้ตบุ๊กแบบ แยกเหมือนสมัยก่อนไม่ค่อยมีละ อันนี้เป็นบูธเป็นตามร้านมากกว่า
อืม
คือจะไม่ค่อยมีร้านเล็กๆอะไรเท่าไหร่แล้วอะอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอาอีโค้ดพวกนี้ไปใช้อะโดยที่ไม่มางาน Commart จะได้ปะวะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ หรือจะต้องซื้อในงานนี้เท่านั้น
เอ้ยเมาส์ก็ดูดีนะเนี่ย
เอ้ย นี่คืออะไร
ลำโพงวะแต่กลายเป็นว่ามันดูคนน้อยนะถือว่ามาวันแรกว่ะ
speaker วันพฤหัสคุณ
อืม
ที่นุชชอบมาวันพฤหัสเพราะวันนี้คนน้อยที่สุดแล้ว
ลำโพง Edifier ไหมเผื่อคุณจะเปลี่ยนลำโพง ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้อยู่ราคาดี
เพื่อ เดี๋ยวนี้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบพุดดิ้ง keycap แบบนี้นิยมมาก อันนี้ยี่ห้ออะไรอะ
e-sport
อะไร e sport ไม่ใช่ฉี่มันอันนี้คือยี่ห้อปะยี่ห้อมันคือ e sport เป็น750ราคานี้ไร้สายไหมจ๊ะอ๋อ wireless wireless ถือว่าถ้ากำเงินมา 35,000นึกว่าไม่จบอะต้องซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มอีกตัวหนึ่งสมมติถ้ามีคนถามเนี่ย สเปคเนี้ย เล่นเกมไหวไหม
ได้
ฉัดมาว่าไง
ก็เล่นได้ จะเอาเล่นเกมไงก็เล่นได้อยู่แล้วอะ แต่ปรับสุดได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง คัดดู
อ๋อ paddle มาแล้วเหรอ เนี่ย จริงๆอ่ะ
เนี่ยมี offer อยู่
เราตั้งใจจะขอยืมตัวไอตัว
คัดดู
deck paddle เขามารีวิวค่ะ แล้วเขาบอกว่าตัว demo ยังไม่มี เอา capture card ไปก่อนไหม
ดูโปรข้างบน
เหนื่อยเลย
HD 60 เองเท่าไหร่ตอนนี้ดู
HD 60S 5,690ไม่
เผื่อคุณอยากดูโต๊ะ
ไม
gaming
่ ยังไงอ่ะ พอเป็นโต๊ะ gaming มันก็ต้องมี RGB เหรอ แค่นี้นุก็เมา RGB จะแย่อยู่แล้วเนี่ย ของ JB นี่ดูแบบว่า เก้าอี้เยอะสุดเลยมั้งเนี่ย เมื่อก่อนเราเคยคิดนะว่าเราอยากได้แบบนี้ เราเห็นไอเนี่ยของอะไรอ่ะ ของอีเกียมันก็จะมีอ c เซสซอรี่ให้แคมปะเป็นของอีเกียปะให้แคมแก้วอ่ะ
ไม่แน่ใจยังจำไม่ได้เนี่ยโต๊ะนั้นก็สวยดี
แต่พอนุมานั่ งคิดดูแล้วอ่ะ
อ่า
ถ้าอยู่บนโต๊ะอย่างงี้ค่ะนุก็จะปัดทิ้ง แต่ถ้าอันเนี้ยนุว่านุเดินชนคว่ำแน่ แก้วกลิ้งแน่นอนอ่ะ ความซุ่มซ่ามมันมีจริง โต๊ะปรับระดับนะคะ ราคาประมาณ 6,000 เดาว่าน่าจะมอเตอร์ตัวเดียวปะ ไม่รู้อะเราไม่เห็นสเปคอะ เห็นแต่ราคาแปะเอาไว้
เนี่ยคุณไปดูมอดเครื่องขาวอะสวย ที่วางอยู่บนโต๊ะอะ
อ๋อ แมวแทะแรมเนี่ยเหรอ เฮ้ยแต่มันน่ารักมากเลยอะ
อันนี้จัดไหม
ไม่มีตังค์ Nanoleaf เดี๋ยวนี้มาขายกันเป็นทางการแล้วนะจ๊ะ เมื่อก่อนต้องหิ้วกันมาอย่างเดียวนะคะ
คือถ้าพูดถึงประกอบคอมหมดที่เดียวคือ JB ที่ทำ
เอาที่อื่นไม่มีใครทำ mod เหรอ
นะโต๊ะที่อื่นไม่เห็นมีประกอบแบบนี้
เอสก็มีนี่
ไม่แต่มันไม่มีโต๊ะประกอบในงานไง
โอ้โห ประกอบในงานจะทำได้กี่เครื่องเขาก็โชว์เฉยๆป่ะ
ไม่นี่เขาโชว์ประกอบด้วย มีรับ
เล่นเล่นเล่น ซื้อเลย
ใช้ไม่เป็น นี่มี soundboard พร้อม คุณก็ได้กด soundboard ได้
เอ้า แล้วปัจจุบันนุ้ยใช้Elgato นุ้ยกดไม่ได้เหรอ soundboard
ไม่ผมว่าปุ่มมันเล็กไง
แท้ๆปะไม่
หรือมันเกี่ยวไหมว่าต้องมี interface แบบนั้นถึงจะใช้ได้
ไม่ ปัญหาของนุชก็คือ นุชไม่มีที่วางใกล้ๆมือ แล้วนุชก็ขี้เกียจเอื้อมไปกด เรามีความชอบคีย์บอร์ดมี knob
ก็นับโวไง
แต่นุชว่ามันไอ้นี่นะ มันงอกแงกอยู่อ่ะ เออ แต่ถ้า knob แบบนี้โอเค เอ้ย ก็ไม่โอ โจพุดดิ้ง again ตะนางสวยจริง1,700 Aftermath ขายสติกเกอร์ไหม Intel Evo อ๋อ เป็นของ Intel ของบูธ Intel
แอดไวแม่งกดราคาหมดเลย รวมถึงจอยด้วย จอยก็ลดไปอีก100
อืม
ก็คือเห็นแล้ว2 ล้านขาย1990เท่ากัน พอไป แอดไวกดอีก100
โอเค วันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไรเลยนะคะสำหรับนุชก็คือนุชไม่โดนจ้า ที่เห็นนี้นะคะ เป็นถุง Advice เป็นของคุณผู้ชายจ้ะ วันนี้โดนอะไรไปบ้างชิ้นแรกนะจ๊ะ ของคุณผู้ชายค่ะ เป็นแผ่นรองเมาส์ของ Razer Size XXL ราคา 890 อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นอะไรที่ต้องซื้อกันทุกปีอยู่แล้วนะคะ ก็คือ Microsoft 365 แบบ Family ค่ะ ในราคา 1,390 ก็อันนี้ก็จัดว่าน่าตำมากค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลานั่งรถกลับบ้านแล้วจ้า